สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมและนี่ผมอยู่ใน ไอ ดี ของคุณครูตั้มครับจากกิวลุงยุทธครับผม ส่ง ไอ ดี มาให้ผมเปิดเกียร์คริสต์มาสให้ มีอยู่ สามพันหนึ่งร้อย รูบี้นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผมเกียร์คริสต์มาสคุณครูตั้มยังไม่ได้เปิดเลยนะฮะ ดูดูดูตรงนี้นะ ยังไม่ได้เปิดสักรอบนึงอ่าเกียร์โคลัมโบก็ยังเกียร์คริสต์มาสก็ยัง คือมันสามารถรวมกันได้นะครับไม่ว่าเราจะเปิดเกียร์คริสต์มาสหรือว่าเปิดเกียร์โคลัมโบเนี่ยมันรวมกันสะสมรวมกันได้แต่วันนี้ คุณครูตั้มทักแชทมาหลังไมค์ ให้ผมเนี่ยเปิดให้เลยครับคริสต์มาสจัดไปเลย สามพัน รูบี้เราไปเปิดกล่องสุ่มเลย จะเป็นไง เดี๋ยวรู้ แต่ก่อนอื่น ล่าบินดุกันสักนิดหนึ่งมีอยู่สิบเก้าใบครับตั๋วกาชามีอยู่สิบเก้าใบ เดี๋ยวผมจัดให้เลยครับคุณครูตั้ม หยอดสักนิดนึงฮะ บินดุก็อยากได้อยู่ครับผม เดี๋ยวน้องอาร์ตจัดให้ครับคุณครูตั้มจะเป็นยังไงแชมเปญมาตัวแรกเลย ดูท่าแล้วจะเป็นยังไงเพื่อนๆเกลือหรือเปล่า เอาเว้ยบินดุ มันต้องได้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวแรงครับใครมีสามารถบินขึ้นตำนานได้เลยนะ โอ้โห ไปต่อฮะและอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ลุ้นๆครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดเกียร์กัน ขอลุ้น กับตัวกาชาก่อน บับ ปากกระทงครับผม ผ่าน ตั๋วหมด <laughs> สามรอบเรียบร้อยครับตั๋วเกลี้ยงแล้วคุณครูตั้ม อ่ามาครับ มันเป็นพิธี เปิดกาชาก่อนพอเป็นพิธีตรงนี้คือ สามพัน นะครับ จัดไปเมื่อครบ สามพัน เราจะไปเปิดกล่องสุ่มด้วยดูซิว่าจะได้เกียร์โคลัมโบด้วยนะ ฮิจิคาตะ special ข้าวราดมายองเนสเนี่ยไอเนี่ยอยากได้ครับ เดี๋ยวผมจะคว้าให้ครูตั้มได้ด้วย เดี๋ยวรู้เลยไปฮะ ยกเลิกก่อน สักนิดสักหน่อยฮะ ไม่รู้กี่ครั้งแล้วรัวๆไปเลยนะครับ ไปเว้ย มาครับลุ้นพร้อมกันครับครูตั้ม และเพื่อนๆทุกคนอ่ามาดูมาดูครับ สามพัน รูบี้จะเป็นยังไง นี่คือเกียร์คริสต์มาสนะครับผม การันตีอยู่แล้วล่ะอย่างน้อยหนึ่งชิ้นนะฮะ ไปต่อฮะเกียร์คริสต์มาส ยังไงวะเนี่ย รอบแรก กระดิ่งมาอันเดียวครับโอ้โห กระดิ่งมาชิ้นเดียวครับ เกลือเกิน ลุยต่อ เอาหน่อยเอาหน่อย จี เอ็ม เสกมาหน่อยสิ ประดับคริสต์มาสครับผม ประดับคริสต์มาสชิ้นเนี่ยผมโคตรอยากได้เลยนะใน ไอ ดี หลักผมเนี่ย สายพลังผมเยอะไงผมอยากได้ไปใส่มาก แต่ตอนผมเปิดไม่ออกแบบนี้เลยไม่ออกเลยฮะ คว้ามาได้แล้วหนึ่งชิ้นครับเกียร์เจ็ดแปด มันต้องมีอีกอ่าผมว่ามันต้องมีอีก จี เอ็ม มันต้องเสกเข้ามาอีกครับเจ็ดแปดขอเยอะๆเลยนะ ครูตั้ม เดี๋ยวผมจัดให้ครับคุณครู เอาละธนูมา ปืนมาอ่า ชึบ รองเท้ามา โล่มา เฮ้ยตกใจตกใจ เจ็ดแปดดิขอเจ็ดแปด ไม่ออกครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อะไรอีกนะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด เอาไงอีก หกเจ็ดแปด เจ็ดแปด เกลือว่ะโอ้ ยังไงวะเนี่ยไปต่อฮะไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผม ต้องมาต้องมาครูตั้มใจเย็นนะคุณครู ลุ้นไปพร้อมกันครับ รองเท้าขอแปดดาวเลยดิรองเท้าอ่ะ กระดิ่งว่ากระดิ่งมันต้องมาแล้วฮะ ยังไงครับ ไม่ออกนะครับผม โอ้ยออกยากนะ ไปต่อครับผม อีกสิบรอบอีกสิบรอบเดี๋ยวรู้เลย อ่าขายบอลมาแล้วหกลูก เราก็จะไปลุ้นกันทีละลูกนะฮะ การตีมา คิดมัดมา เฮ้ย จี เอ็ม จี เอ็ม เล่นอะไรวะเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย รูบี้ผ่านไปประดับคิดมันมาอันเดียวน่าละ จี เอ็ม เอาอีกดิ เสกมาอีก และนี่คือการเปิดตู้รวมนะครับ ตู้รวมคิดมัด กระดิ่งทองครับกระดิ่งเงินไอ้กระดิ่งเงินกระดิ่งเงิน หายฮะเราลงเตรียม เราลงเตรียมอีกแล้วจะให้เราต้าน skill ใช่มันหรือไม่ ไปต่อฮะ ครึ่งทางแล้วนะ เฮ้ย เสกมาดิ จี เอ็ม จี เอ็ม ยังไง กูเกินไป จี เอ็ม เกินไป ไปกันต่อครับผม อุ้ย หนักหน่วงหนักหน่วงเอาเรื่องฮะ คนที่เขาเปิดได้แบบว่าสองร้อยออกอะไรเงี้ย สี่สิบ บี ห้าสิบ บี ออกอะไรเงี้ย ต้องดวงดีแค่ไหนเนาะ นี่จะแบบเปิดเป็นพันแล้วเนี่ย ยังไร้วี่แววเจ็ดแปดเลยฮะ ประดับคริสต์มาสออกชิ้นเดียวเอง โอ้ ไปต่อไปต่อ ลุ้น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  ยังไง ยังไง โอ้ ห้ารอบสุดท้ายครับเดี๋ยวไปลุ้นกล่องสุ่ม อ่ามามามา เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้เกลือเกิน เกลือเกิน เดี๋ยวให้ลูกมาเปิดให้สัก เท่าไหร่นะ สี่รอบสี่รอบให้ลูกจิ้มให้มา กัดมาลูกมานะให้ออกัสมา เอาออกัสเปิดให้คุณครูตั้มหน่อย มาลูกมา อ่านี่มาเลยมาเลย อ่านี่นี่จิ้มกดอีกครั้งนะลูก กดอีกครั้งเออจิ้มเลยลูก เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ออกอ่ะเจ็ดแปด แล้วกดจอเลยลูกกดจอ ไปเรื่อยไปเรื่อยเออไปเรื่อย ไม่ออกว่ะ ไปต่อเลยลูกกดกดอีกครั้งเออ ดูนะฮะ <laughs> เกลือจริง ประดับคิดว่าออกอันเดียวง่ายๆจะจะหมด สามพัน รูบี้แล้วนะครับ เออไปเลยลูกไป โอ้โหเกลือฮะไปต่อลูกไปต่อไปต่อ เอาเว้ยเอาเว้ยรูบี้ครูตั้มใกล้หมดแล้ว อุ้ยและนี่คือรอบสุดท้ายนะครับคุณครู เอาละครับเพื่อนๆทุกคน รอบสุดท้ายของน้องออกัสนะฮะ ยังไง เกินไป <laughs> ไป thank you ลูก โอ้โห จี เอ็ม สุดยอด โอ้โห และระหว่างที่ผมนะฮะเปิดกาชาให้คุณครูตั้มอยู่นะฮะ ลูก ได้วาดรูปผมด้วยนี่ มาแคสเกมอยู่ อย่างเฟี้ยว ครูตั้มครับ มันเกลือจริงๆฮะ ได้แค่ประดับขีดมัดอันเดียวเองอะ สามพัน รูบี้นะครับ น้องอาร์ต้องขออภัยด้วยนะครับ เกลือจริง อุ้ย เจ็บๆจุกๆครับผม ทีนี้เดี๋ยวไปเปิดกล่องสุ่มกันครับผม กล่องสุ่มจะเป็นยังไง มา อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ Special Gear นะครับ สิบห้า ครั้ง จัดไป ขอฮิจิคาตะ Special หรือว่าข้าวราดมายองเนสนะฮะ เอาละขยะข้าวราดมายองเนสพิเศษ อ่า สั่งพิเศษเลย ให้ครูตั้มโดยเฉพาะ เอาเว้ย หนึ่ง สอง สาม เปิด บึ้ม เป็นเกียร์ช่องท้ายครับ มันเป็นถือร่มเป็นเกียร์ช่องท้ายฮะ มีสามารถอัปเกรดธาตุได้แหละ ลดแร่หลบ skill แต่ชิ้นนี้ไม่มีต้าน skill นะครับ ไม่มีต้าน skill เราต้องไปหาค่าต้านช่องหน้ากับช่องกลางเอาเองนะ แต่ถือว่าดีอยู่ ได้อยู่ครับผม ยังไงก็สามารถอัปเกรดธาตุได้ครับผม โอเคครับครูตั้ม ผมคว้ามาได้แค่นี้ <laughs> ประดับคิดมาชิ้นเดียว โอ้ เกลือจริงๆครับผม สุดๆ พอๆครับผมอะ ไอ ดี หลักผมก็อย่างนี้เลย เกลือพันบี้ไม่เห็นอะไรเลยครับ ไหนครูตั้มยูลีกอะไรเนี่ย โอ้ หมาสามหมาสาม ลีกเดียวกัน ตึงๆจะอยู่โซนนี้ครับ หมาสาม หมาสามหมาสองนี่หมาหนึ่งเนี่ยจะตึงๆแล้วเริ่มตึงขึ้นแล้วฮะ โอเคครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย